Toyota Vigo ของคุณพี่อนุชา ตัวเลขไม่ชัดนะครับ คุณพี่ก็แจ้งมาตัวเลขไม่ชัดกับเข็มน้ำมันไม่ขึ้นทิป A ได้ทิป B ได้นะครับ ตัวเลขมันขาดขาดหรือไม่ชัดนะครับ เห็นไหมครับ ขาดขาด นี่ครับเกจที่ใช้งานไม่ได้ 0.2 0 โวลต์เห็นไหมครับ เลขสะสมกิโลเมตร เริ่ม adjust จากที่เริ่มต้นได้ครับ เห็นไหมครับ ใช้งานได้ทุกเข็มนะครับ สวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับวันนี้เรามาซ่อมเรือนไมล์ Toyota Vigo ของคุณพี่อนุชา คุณพี่อนุชาส่งมาซ่อมด้วยการตัวเลขไม่ชัดนะครับ คุณพี่ก็แจ้งมาตัวเลขไม่ชัดกับเข็มน้ำมันไม่ขึ้นนะครับ คุณพี่ได้พาไปซ่อม ร้านร้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ เป็นอย่างนี้เลยคุณพี่แจ้งมาประมาณนี้นะครับ แต่เรามาดูเนื้องานด้านในกันว่าประมาณไหนยังไงนะครับไปดูกัน ครับคุณพี่อนุชานะครับ ผมสั่งจ่ายไฟเลย ครับเข็มน้ำมันเข็มนี้นะครับที่ไม่ขึ้น แล้วก็ตัวเลขไม่ชัด ไม่ใช่ว่าตัวเลขไม่ชัดครับ ตัวเลขขาด ดูนะครับเห็นไหมครับ ทิป A ได้ทิป B ได้นะครับ ตัวเลขมันขาดขาดหรือไม่ชัดนะครับ เห็นไหมครับ ขาดขาด โอเค เดี๋ยว เราไปแกะดูกันนะครับ ว่าด้านไหนมีรอยซ่อมมาอย่างไงบ้างนะครับ หาการผ่านงานซ่อมมานี่มันจะยากหน่อยครับ แต่ผมดูตัวเลขน่าจะเป็นประมาณว่า 6 หน่วย 10 ร้อยพันหมื่น โทษครับ หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นน่าจะประมาณ 65,000 กว่า 5,520 กิโลเมตรนะครับ โดยเฉลี่ยผมดูคร่าวๆนะครับ ที่ตัวเลขขาดไป แต่จะซ่อมได้ไหม เดี๋ยวเราไป แกะเมนบอร์ดมาวัดไฟกันครับ คุณพี่อนุชานะครับ ผมได้ถอดเมนบอร์ดมาแล้ว เบื้องต้นก็เดี๋ยวเราจะวัดไฟกัน มีรอยบัดกรีมานะครับ มีอุปกรณ์หายไป 2 หรือ 3 ตัวโดยเฉลี่ยนะครับ ที่ผมเห็นนะโดยสายตา โอเค เรามาดูกันนะครับ ว่าจัดเรียงระบบไฟครบแล้วตัวเลขจะกลับมาติดปกติไหมนะครับ ของคุณพี่อนุชา วัดไฟกัน เปิดสวิตช์นะครับ ผมใช้กาวร่วมเหมือนเดิม เปิดสวิตช์ volume 12 โวลต์นะครับ โอเค สั่งจ่ายเข้ามา ผมจะวัดจากไฟแรงจ่ายเลย นะครับ 11.89 ครับ โอเค วัดเกตนี่เลย 4.6 ครับ 0.3 0.2 1.6 ครับ 0.2 1.6 0.3 4.6 นี่ครับเกจที่ใช้งานไม่ได้ 0.2 0 โวลต์ 0 โวลต์ 0 โวลต์นะครับ 1.6 0.2 4.6 0.2 อันนี้ไม่มีไฟเลยนะครับปัญหาคือไม่มีไฟเลย เดี๋ยวเราจะ ไล่ระบบไฟกลับมาให้ไฟตำแหน่งตรงนี้มีไฟ5โวลต์ก่อนนะครับแล้วก็ มี5โวลต์มี 0.2 0.4 นะครับ โอเคแล้วก็จะกลับมาใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมของคุณพี่อนุชา นี่ผ่านงานซ่อมมามันจะยากครับอุปกรณ์หลุดหายนี่เราต้องหาบอร์ดมาเทียบเพราะมันไม่มีวงจรจริงๆนะครับโอเคไปทำกันครับ คุณพี่อนุชาผมได้จัดเรียงระบบไฟให้ใหม่แล้วนะครับมาดูกัน เปิดสวิตช์นะครับ ดูเหมือนเดิมคล้ายๆปกตินะครับแต่เราจะวัดไฟกัน ว่ากลับมาใช้งานปกติหรือยังนะครับมาจัดมิเตอร์ 11.8 นะครับ โอเค4 5 โวลต์ครับ5โวลต์เป๊ะ 0.5 ครับ 0.4 1.8 ครับโอเค 0.4 1.9 1.9 นะครับ 0.5 5 โวลต์เป๊ะนะครับโอเคเกรดนี้นะครับที่มีปัญหา 0.4 0.4 ครับ 0.5 5 โวลต์เป๊ะๆนะครับ 2.0 ครับ 0.5 5 โวลต์เป๊ะๆเลยครับ 0.5 โอเคนะครับมีแล้วนะครับมี5โวลต์มาเดี๋ยว5โวลต์ชุดนี้แล้วเราจะมาลุ้นว่า เลขสะสมกิโลเมตรของคุณพี่จะกลับมาปกติเหมือนเดิมไหมนะครับ เดี๋ยวเราประกอบกันเลยแล้วมาดูกันว่าจะกลับมาใช้งานปกติไหมนะครับของคุณพี่อนุชาไปประกอบกัน คุณพี่อนุชาผมได้ประกอบแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไม่ใส่ฝาก่อนแต่ผมให้เพื่อนๆดูชัดๆด้วยเลย โอเค พอดีไม้แบตเตอรี่หมดก็เลยใช้สะพายนะครับ สั่งเปิดสวิตช์ นี่เห็นไหมครับ เลขสะสมมาเลยนะครับให้ดูกันก่อน นี่เห็นไหมครับเลขสะสมกิโลเมตรก็มาที่ 65,526 กิโลเมตรไม่ขาดนะครับไม่ลางโอเค เอามาดูกันว่าผมตั้งเข็มถูกต้องไหมนะครับ ปิดสวิตช์เลย ว่าเข็มทุกเข็มใช้งานได้หรือยังนะครับของพี่ เปิดสวิตช์เข็มจะต้องกลับมาที่ผมตั้งไว้นะครับเพราะยังไงก็ต้องเริ่ม adjust จากที่เริ่มต้นได้ครับ นี่นะครับใช้งานได้ทุกเข็มนะครับอุปกรณ์ครบ โอเคผมจะปิดฝาล่าเรือนไมล์ให้คุณพี่เลยแล้วกันเพราะว่า ของคุณพี่นี่ไปซ่อมมา2รอบ จากที่ไม่แพงก็แพงเลยนะครับจากที่ไม่ซ่อมแพงก็แพงเลยเพราะรอบแรกก็ซ่อมเสียค่าซ่อมไปแล้ว แล้วเสียรอบ2อีกครับ ก็ กลับกลายเป็นแพงซะเลยนะครับของคุณพี่ โอเคนะครับคุณพี่อนุชาใช้งานได้แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงในทำคลิปครั้งต่อๆไปและคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่อนุชานะครับที่ไว้วางใจส่งเรือนไมล์มาให้เราดูแลกัน คุณพี่ส่งมาจากจังหวัดอะไรผมจำไม่ได้นะครับคุณพี่บอก ไม่ได้เขียนชื่อที่อยู่ใส่มาด้านในกล่องด้วยนะครับต้องขออภัย โอเคนะครับและ เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นก็มีช่องทางการติดต่อผมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ID Line วิ่งอยู่ในคลิปเลยสามารถ add ไลน์ ID หรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาตอบเท่าที่รู้นะครับที่ไม่รู้ต้องขออภัยเดี๋ยวจะไปหาความรู้มาเพิ่มเติมให้นะครับ และคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ